ฝากกดไลค์และ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเรากลับมากับเกม Roblox เป็น EP แรกนะครับผมทุกคน วันนี้เราก็มากับน้องแบงกี้แล้วก็พี่ก้าวนะครับผม เฮ้ยมันไม่เพื่อนกูนี่หว่า แบงกี้นะครับผม
มีคนแนะนำแบบ
ไม่
โอเคทุกคนตอนนี้ map อะไรแบงค์
จำไม่ได้ไปอ่านชื่อสิครับพี่
map เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ช่างมันเถอะครับ
เขาพูดถึงทางเดินเลย
map เหี้ยอะไรไม่รู้ มันก็เป็น map
แบบเลย
หนึ่งใน Roblox เลยครับทุกคน แต่ว่า map เหี้ยอะไรไม่รู้นะก็ map หนึ่งใน Roblox กันเลย
นี่ไงที่เขาบอกไอ้ถ้าหน้าจอเราแดงปุ๊บอะเป็นผีตอนผีโคตร
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้มากันแล้ว
คุณโชคดีครับ ทุกคนจะตายหมดเพราะว่ามันแค่เฟสนี้แหละ
ไม่เปิดหาพ่อเหรอ
เออผีโมโห
เสียง
แดงเลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้แบบผีโหดมาก
อะไรวะ ทำไมมัน ช้าอย่างนี้
กดวิ่งเอาคุณ อุ้ย
กูต้องเพิ่มเสียงเฮ้ย
วิ่งเพื่อชีวิตคุณเร็วๆวิ่งวิ่ง
เฮ้ยกูมองไม่เห็นมันมืด
ไอ้ใครตายวะ
มีคนตายด้วยเหรอ
ตายแล้ว
คืออะไรเนี่ย คือแบบกูค้างมาก ใครเคยใช้ iPhone แล้วมาใช้อะไรรู้สึกว่ามันกากมาก
โอ้โอ้
เฮ้ยวิ่ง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  ตายแบงค์
กูลืมตกใจอ่ะ
ลืมตกใจ
เอา
ตายหมดเลยอ่ะเช้าแล้ว
ลืมตกใจอ่ะ
เอา กูไม่ตายเหรอ
ตาย
กูไม่ตายพวกมึงอยู่ไหนกัน
ตายแล้ว
พวกมึงอยู่ไหนกันเพื่อน
ได้แล้ว
ไปร้านค้าคุณไปเจอกัน
ราคาตรงไหน
เดินชิดแมป
เดี๋ยวกูชีดแมวก่อนโอเค
เกมนี้คนเดินชิดแมป
กูเห็นอะไรแบบ
เสียอารมณ์มากค่ะอีดอก
เมื่อกี้เขาลืมตก
<laughs> เสียงลง
เมื่อกี้เขาลืมตกใจ
ตัวนี้คืออะไรแบงค์ นี่แบงค์ มือกู
อ๋อไอ้โกดังร้าง
กูดังล้างเหรอ
มีศพอยู่ในนั้นด้วย
มีศพด้วยเหรอ กูกลัวจัง
เออก็จะงงศพในระบบ
นั่นคือศพ
คนไฟ
นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะทุกคน
เขาอยู่ตรงร้านค้าหมดแล้ว
แล้วนั่งกูไปหา
อ๋อนี่ไงที่ดูพลังงานว่าพลังงานเหลือเท่าไหร่
แบงค์อยู่ตรงไหนกันน่ะ กูอยู่โกดังอะสิ่งที่อะไรวะ
โกดังใช่ไหมกำลังเดินไปหา
ซ่อมไฟ
มาที่โกดัง
จำแมปได้เดี๋ยวไปรับ
มีวิวแชร์ด้วยวะ
ได้ไปรับ จำแมปได้อยู่
เฮียคือสับกูค้างมากมึง
เนาะแมปมันใช้คุณภาพ
คืนพลังโดย
โดย X
MLX MLX
ไม่
MLX
เรื่องยากต่อไปนี้กูจะลงไปยังไงไม่ให้กูโดนไฟดูด
ก็เดินขอบไงที่ขอบกันนะ
นี่คือศพนะทุกคน
เดินหันหน้าไปทางนู้น
เดี๋ยวไปลองดูกันนี่คืออะไร
ว่าหันหน้าไม่เป็น
ทุกคน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวสอนเดิน
นี่คืออะไร
คิด
เดี๋ยวก่อนอ๋อเหี้ย
นี่ บิ๊กเบรด ตูเจกุละ
สมองน้อย
แบงค์อะไรคือ4421936อะ
ระยะที่ของ flare gun
อะไรนะ
flare gun เป็นของตำแหน่ง flare gun
แฟร์กันคืออะไร
flare gun ก็คือรู้จักไหม flare gun ปืน flare gun น่ะ
อ๋อปืนเหรอ
เออมันปืน flare gun ตามกูมากูเป็นเดี๋ยว422
เดี๋ยวลองเตรียมไฟฉายไปก่อน
42
อันนี้เปิดยังไงวะ
ฮะอะไร
ไฟฉาย
กดหนึ่งครั้ง กดหน้าจอหนึ่งครั้ง โอเค
อันนี้ก็เปิดใช่ปะ
ได้
โอเค ไปไหนกันต่อ
ตามมา
โอเค
ไม่มีนาฬิกาบอกเวลาไม่ได้ครับ
เดี๋ยวกูวิ่งเร็ววะ
อย่าพยายามอย่าใช้วิ่งบ่อยนะเมียไปเจอกันที่เดิมนะทางนี้กวน
มันวิ่งเองอ๋อ
มันมืดแล้วเหรอ
ตรงนี้
เดี๋ยวก็มืดแล้วแหละเอ้ย
เอานาฬิกาก็ได้อะ
เก็บไม่ได้ลืม กวนอยู่ไหนตามมา
มองตามไป
เดี๋ยวดูพลังงานใครมันใช้พลังงานก็ไม่รู้
แบงค์อยู่ไหนอะ
นี่ไง
กูข้างหลังกูอ๋อ
ข้างหลังมึง
นี่เหรอ
ไม่ใช่กูถอดเสื้อ
อีก20 วิ
มึงอยู่ไหนวะ
เนี่ยกูอยู่ข้างหลัง
จะให้ไปทางไหนที่เดิมเหรอเธอ
ข้างหลังกูใช่ปะ
เห็นกูไม่ได้
ไม่เอานี่ไงละ
กูถอดเสื้อ
ให้ไปที่เดิมเหรอ
ว่าไง
ใช่ที่เดิม
เป็นหนังนะเชื่อแล้วแบงค์ที่เราดูกันไออนิเมะ คล้ายอยู่นะ
ขณะนี้กูไปไม่ถึงขอบสักที
จะมืดแล้ว โอเคคุณตามมานะ
เพราะว่ากูจำทางได้แล้ว
วิ่งมา
เริ่มมือแล้ว
ใช่มืดแล้ว
อันนี้เปิดยังวะอันนี้เปิดใช่ปะ
ถ้าเปิดมันจะสว่างเออ
สว่างเฮียเลยมือใช่ไหม
เขาอยู่ที่เดิม
ก็ไฟฉายมึงไม่ได้เจอมึงก็เยอะ
เขาอยู่ที่เดิมเธอ
กำลังไป กำลังเอาน้องคุณไปด้วย
แบงค์วางไม่เจอแล้ว
โอ้ยมึงวิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยทางเดิมเออตรงมาเรื่อยๆ
ทำไมมันถึงต้องโกรธขนาดนั้นน่ะ
เออใครไปทำอะไรให้มันเกิดความ
เรื่องเพราะมันฆ่า
มีคนเอากระบองไปตีจนมันหัวร้อนอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่มันเกมนี้ซื้อกระบองตีผีได้
เราฆ่าไม่ได้เหรอ
แบงค์มึงเดินเร็วมากเพื่อน
ไม่แน่ใจจำไม่ได้ ใครตีผีจนผีโมโหแล้วไล่ฆ่าทุกคนทั้งหมดแล้วก็ร้องกันหมด
แบงค์มึงเดินเร็วมากเพื่อน
เสียงไฟสว่างสว่างนี่มันจะใสกูว่าแล้ว
มึงวิ่งเหรอ
เขามีที่ตกพลังงานเนี่ยมีคนใช้พลังงานไป
แต่ว่านึงนะเขาขอถอดสายชาร์จก่อน
อยู่ตรงนี้คนหันหน้าไปฝั่งนู้นสองสายไปทางนู้น ถ้าผีมาก็ตัวใครตัวมันหรือไม่ถ้ามึงอยากได้ความเร้าใจนะนี่เดินไปทางนู้นเลยทางที่กูเดินอยู่
อ่า
เดินไปทางนู้นเลยเดินไปเรื่อยๆแล้วมึงก็จะเจอ moment ผีมาต่อข้างหลังมึง
โอเคกูอยากได้คอนเทนต์ลง YouTube
โอเคปะเธอไปกับมัน
ทำไมต้องเป็นเขาอ่ะ
กูไปกันนะ
ไม่เขาเราไปด้วยกันสามคนนี่แหละ
เขาไม่เขามาเขาใกล้เรา
อย่าวิ่งนะแนะนำอย่าวิ่งนะเฟยเนจีมาก
การระบายความร้อน
เฮียอะไรอ่ะ
เล็กอุ๊ยของกู
เอาไอ้เหี้ย
ของเอาไปขายได้ ต้องดูนะเดี๋ยวกู save ไฟฉายนี่แหละสว่างดิ ไม่ค่อยไกลแต่สว่างมาก
เชี่ยกูต้องเบียดต้นไม้ไปวะ
พลังงานเหลือ82อุ้ยตกใจหมด
ว่าไงเพื่อน แบงค์มึงตามกูอยู่ใช่ปะ ตามอยู่ใช่ไหมมึงนำไปเลยเพื่อน
ตามอยู่ตามอยู่
ได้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 
มึงนำไปเลย
เฮ้ยดูใหญ่
ไอ้
วิ่งดิกูวิ่ง
กูตกใจ
กู วิ่ง ไอ้ยังไม่ยังไม่มึงอะเจอกูไอ้สัตว์กูกลัวมาหาแล้วกลัวมาหามึงแล้วกูเจอกูไปละ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนกู
กูมึงนอนมึงนอน
ตกใจ เดี๋ยวกูมองไม่เห็นแต่มันไม่ขึ้นมันไม่เงยหน้าขึ้นนะ
หน้าจอมึงยังสั่นอยู่ไหมกู
หน้าจอกูไม่เงยหน้าขึ้นนะ
มึงไม่หันไปเงยหน้านะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมด
โดนใช่ไหมมึง
อ้า อ้า
เราไม่แค่เห็นจำสแก
ตกใจ กูตกใจ
ต้องกระจาย
โอเคทุกคนฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ
เอาจบเลย จบแล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เฮ้ยเราต้องเริ่มกันใหม่ดี
สวัสดีครับ Thank you for watch. Subscribe our channel.